สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการทำนายคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ การคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมนำพาสิ่งที่ดีมาให้กับคุณค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายคนที่เกิดวันอังคาร หมั่นสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บุญที่สะสมไว้จะนำทางให้คุณ แม้อยู่ในที่มืดมิดก็จะพบกับแสงสว่างค่ะคำพูดจากผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะเป็นคำพูดที่สั่งสอนหรือคำพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแม้จะเป็นคำพูดที่ดี แต่มันก็จะทำให้เรารู้สึกกลุ้มกังวลใจหรือไม่สบายใจกับคำพูดนั้นค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองการเลี้ยงฉลองงานสังสรรค์ งานกินเลี้ยงงานแสดงความยินดี อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไรรอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอยบางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ วันเวลาจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเงินไม่เป็นดั่งใจ การเงินไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากองค์มหาเทพ แล้วคุณจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ งานสุมรุมเร้า หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล เกณฑ์ของความรักจะมีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่างเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณหวังไว้มันไม่เป็นดั่งใจ มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณก้าวไม่ถึงกับสิ่งนั้นค่ะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเองค่ะ กลุ้มทุกข์เป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล หลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามาทำให้คุณแก้ไขจัดการไปอย่างยากลำบาก ก็ขอให้อดทนแล้วก็มีสติค่ะ เรื่องราวในอดีตจะส่งผลสะท้อนกลับมาทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเป็นกังวล อดีตที่ผ่านมาที่คุณต้องกลับไปแก้ไขจัดการ บางทีหากเราปล่อยไว้มันอาจจะเนิ่นนานทำให้ทุกข์เป็นกังวลมากกว่าสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นให้อดทนแล้วค่อยๆแก้ไขแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ อย่างน้อยในท้ายที่สุดเกณฑ์การงานของคุณก็จะผ่านพ้นจะคลี่คลายแล้วประสบความสำเร็จค่ะ จะได้เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาค่ะ สรุปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 เกณฑ์การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ลูกหนี้ไม่เป็นดังเป้า แม้จะมีเงินจากแหล่งเงินจากธนาคารเข้ามา แต่ก็ให้คุณระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน เหนื่อยระมัดระวังเรื่องหุ้นส่วน แต่ยังไงก็ตามคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ทำให้ท้ายที่สุดการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ แม้จะมีคำพูดจากผู้ใหญ่ แต่ก็ขอให้อดทนมีสติระงับระวังคำพูดด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์ของความรัก คุณจะมีเรื่องทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับความรัก ใครที่ยังโสดยังคงหงอยเหงากับความโสด แต่หากใครที่มีคู่ช่วงนี้เกณฑ์ความรักอาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหินความไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นให้ใช้เวลาด้วยกันคิดใคร่ครวญทบทวนให้ดีกับเรื่องของความรักค่ะ การเดินทางไกลอาจจะมีบ้างไร้อุปสรรคไร้ปัญหา แต่ก็ยังคงทำให้คุณครุ่นคิดในบางสิ่งบางอย่างค่ะ อุบัติเหตุไม่มีค่ะ ระมัดระวังเพียงแค่จิตใจของคุณเท่านั้นที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ค่ะ